มาพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆ ครับผม 5 โมงแล้วยังแดดเปรี้ยงๆ เลย ตะเว็นตกทางพุ้นละ โอเคครับผม มาดูลอบเฮาคือเก่าละ มีหยังบ่ ดักไว้แต่เมื่อวานละ เมื่อเช้าก็ไม่ได้มาดู ดูตอนเย็นคิดว่ามันจะไม่มีปลาวิ่งครับ จะมีปลาวิ่งไหม ปลามันจะเข้ากลางวันกัน เออ รอบสั่นๆ รอบสั่นๆ ไหม รอบสั่นๆ ไหม นี่ โอ้โห ทุกคน เห็นไหมครับ น้ำใสๆ ปลาวิ่งดันลอบเต็มเลย โอ้โห ไอ้นิลเพียบเลยพี่น้อง อื้อหือ น้ำมันลงมากครับผม วันนี้ลงเยอะละ น้ำลงหลายเติบแล้วพี่น้อง เออ เป็นจั่งใดรอบเฮา โอ้โห อู้ สะเทือนอีกแล้ว อื้อหือ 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 เป็นจั่งใด อื้อหือ ก็ยังได้อยู่พี่น้อง โอ้ย <laughs> อู้ โอ้โห กระจุยกระจาย น้ำ อื้อหือ ติดอะไรวะเนี่ย ติดหญ้า อื้อหือ ขาลง ขาลง อื้อหือ ได้อยู่ โอ้โห ตะกับเบ้อเร่อพี่น้อง โอ้โห อันนี้ทั้งตะกับใหญ่ๆ ครับผม มันไม่ได้หันปากงาขาขึ้นนะ โอ้โห ตะกับ กับสามสี่ตัว กับ โอ้โห ตัวนี้เท่าปลานิลเลย <laughs> โอ้โห ตะกับเบ้อเร่อพี่น้อง เนี่ย ตัวเบ้อเร่อครับ ตะกับ อื้อหือ มันๆ พี่น้อง อู้ โอเคครับผม เดี๋ยวไปเทปลากันครับ ยอดเลย มา บัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวเรามาเทปลากันออกก่อน อู้ ตะกับตัวเบ้อเร่อเลย พอได้อยู่นะครับ ปลา ตะกับ ตะกับ ปลาฉลาด ไม่เอา เดี๋ยวปล่อย เอาแต่ตัวพอใช้ได้ครับผม โอ้โห ปลากาเนี่ยพี่น้อง เมื่อวาน มื้อนี้เขาบ่หลายครับผม <laughs> เมื่อวานเขาไปสั่งแล้วได้โลครับผม เป็นโลแล้ว ปลากับ ตะกับเนี่ยเอา วันนี้เข้ามากี่ตัว สี่ตัว ก็ถือว่าเข้าไม่เยอะเท่าไหร่ ก็พอได้ครับผม นี่ก็ปลานิล ปลานิลกับตัวงามๆ ครับผม อ้วนๆ กำลังทอดเลย น้ำขึ้นมาในแนวกินเพิ่นหลายเบิ่งเนาะ อ้วนเนาะ ปลาธรรมชาติพี่น้อง อ้วนๆ ครับผม เดี๋ยวก็จะไปฝากเขาปลานิล ปลากับผมก็จะเอาเฉพาะปลากับนี่แหละ ทอดพี่น้องแซ่บ โอเคครับผม